ใน EP ที่แล้วผมได้ฟาร์มจากหยาดเหงื่อผมจนผมได้ซื้อรถคันใหม่มาจนได้ และสำหรับใน EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วสำหรับเส้นทางการเป็นรุ่นใหญ่ของพ่อหนุ่มที่มีชื่อว่าจี๊ดจ๊าดใครที่ยังไม่ได้ดู EP ที่ 1 อย่าลืมกลับไปดูกันด้วย และใน EP นี้ผมขอ 5 ไลค์เท่านั้นพอ แล้วผมจะทำ EP 3 มาให้คุณผู้ชมดูแน่นอน ก็อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์แล้วเราไปรับชมในคลิปกันเลยครับผมไป รถหายฟาร์มใหม่หมดรถหายฟาร์มใหม่รถหายฟาร์มใหม่ แล้วทำไมเงินในตัวเหลือแค่นี้ล่ะ แล้วทำไมกูนั่งรถคันนี้มา EP ที่แล้วกูเพิ่งขับนีออนไปไม่ใช่หรอ อะไรวะเนี่ย และเหตุผลที่จากที่ผมมีนีออนขับ มีเงินจับเป็นแสนเป็นล้าน ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่รถ 60 โลกับเงินแค่หลักแสนต้นๆเท่านั้น เหตุผลก็เพราะว่าผมได้ย้ายมาเล่นอีกประเทศหนึ่งแล้วครับ เพราะในประเทศนี้เนี่ยเพื่อนผมเล่นกันอยู่เยอะ แล้วผมก็ตั้งใจว่าจะมาลงครอบครัวที่นี่ด้วย ก็เลยทำให้ผมเนี่ยต้องเริ่มฟาร์มใหม่ทั้งหมดเลย แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าผมมีประสบการณ์ในการฟาร์มมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะ การฟาร์มรอบนี้ก็เลยอาจจะไม่ยากมาก มาครับผม และในอาชีพแรกที่ผมได้เริ่มทำเนี่ยก็คือการเป็นนั่งเก็บทุเรียนนะครับพี่บ่าวนะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไป เอ้าลีเฉย โอเค แล้วอาชีพต่อไปที่ผมต้องไปทำเนี่ยก็คือการไปเก็บน้ำผึ้งนะ แล้วก็ไปเก็บไข่ ไปเก็บมะเขือเทศ แล้วก็ไปเก็บข้าว ซึ่งมันอาจจะฟังดูไม่สำคัญมากนะ แต่คุณผู้ชมเนี่ยจำ3อันหลังไว้ได้ดีนะครับผม ไข่ มะเขือเทศ ข้าว อันเนี้ยสำคัญกับผมมากๆในอนาคต โอเค แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีฟาร์มอีก 2-3 อย่างที่ผมไม่ได้เอาให้คุณผู้ชมดูนะกลัวมันจะเสียเวลานั่นก็คือส้ม สตรอเบอรี่ แครอท แล้วก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สามารถ AFK ได้แบบยาวๆเลยมันเสียเวลามากตรงนี้นะแต่ก็แลกมากับการได้ตังค์นั่นคือการตกปลานั่นเองต้อง AFK ยาวๆน่าจะประมาณเกือบ 1 ชั่วโมงเลยนะ ซึ่งผลประกอบการทั้งหมดถ้าผมขายเนี่ยผมจะได้ตังค์อยู่ที่ประมาณ 5-6 หมื่นต่อรอบ และอย่างต่ำในคิดไว้เลยผมก็ต้องทำนี้เนี่ยวนไป 10-20 รอบครับ เพื่อที่จะให้ผมเนี่ยมีเงิน 1 ล้านก้อนแรกได้ ซึ่งผมคงจะเหนื่อยและปวดหัวและชีวิตก็คงต้องวนลูปและเครียดมากๆเลย แต่สิ่งที่ทำให้ผมแก้เครียดได้ในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็คือพวกกิจกรรมต่างๆที่เขาโผล่ขึ้นมาให้ และกิจกรรมแรกที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปเล่นเนี่ยก็คือกิจกรรมชิงธงนั่นเอง ธงตกธงตกไม่มีใครเก็บด้วยนะ
เก็บดิ
เก็บดิ
เอาเว้ยเอาเว้ยทุกคนอีก1 นาทีได้ นอนครับ เฮ้ยฟาร์มต่อดิไปล่ะแต่ก่อนจะไปฟาร์มเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูครอบครัวของผมแล้วกันหรือว่าเพื่อนๆของผมนะที่มาเล่นด้วยกันเพราะเดี๋ยวเนี่ยเราต้องรวมตัวกันเพื่อที่จะไปรับสวัสดิการมาครบกันก่อนนะแล้วก็แบ่งของกันต่างๆโดยทั้งหมดที่รวมตัวกันได้ตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด5คนนะครับผมประกอบไปด้วยผมนะจีจ้าซอยจูแล้วก็ไอหัวแดงเนี่ยชื่อว่าเบอร์เกอร์ซอยจูส่วนไอหัวเทาผ้าปิดตาเนี่ยชื่อว่าซูโอซอยจูนะครับแล้วก็ส่วนพี่หัวฟ้านี่ชื่อว่าพี่มาร์กนะแล้วก็จะมีอีกคนนึงจะมีชื่อว่าเบนฮาเดสนะครับโอเคหลังจากที่เรารวมตัวกันได้ครบ5คนพวกเราก็ได้ทำการไปรับสวัสดิการมา5คนแล้วก็มาต่อแถวเพื่อแจกจ่ายของให้มันเท่าๆกันแต่ก็อาจจะมีบางคนที่ได้ของไม่เท่าเพื่อนหรือว่าน้อยกว่าเพื่อนก็อาจจะมีน้อยใจกันบ้างเช่นไอ้เบอร์เกอร์นะแต่ก็ขอบคุณที่ให้รถ100 โลมามากเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาไปฟาร์มแบบสุดตัวเลยแบบไม่ย่อท้อฟาร์มข้าวฟาร์มตังมาให้เพื่อนใช้กันอย่างแน่นอน กูฮุบหมดกูไม่ให้หรอก <laughs> โอ้ไปแล้ว
เป็นทางลูกผู้ชาย
เชี่ย ชิบหายแล้วเพลงจะหมด
เจอกันพี่
เฮ้ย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 
แล้วไปขวางทำไมวะ
มึงอย่ามาขวางรถว่ามึงอย่าไปขอ ว่ากูลงไป
เยอะ
มึงลงไป
ลง
ลงไป
โทษได้ไหมล่ะดูดิใส่ผ้าปิดตามองไม่
อะไรมึง
ลงไปมึงไปรถโล100
เห็นเนาะ
โลไป
ไม่มี
นั่ง60 โลไป
ไม่มี
ลงในน้ำวะ
เก็บไว้ครอบครัวไปไว้เปิดทีเดียวแต่แบ่งกันเปิดไหม
เฮ้ยมันขับรถชนกู รอบนี้มึงได้แต่อย่าให้ถึงตาของกูบ้างแล้วกัน
น้ำพวกได้ของเยอะ
แต่ใครได้รถเนี่ยเดี๋ยวทำงานคูณสอง
สู้เป็นกำลังใจให้สู้
ไอ้ เบอร์เกอร์มั่นใจป่ะล่ะว่าส่งของได้อะ เดี๋ยวให้รถเลย
เฮ้ยมึง100 โลมาชน
โอเคและชีวิตหลังจากที่ผมได้100 โลมานะทุกคนอาจจะบอกว่ามันสบายขึ้นฟาร์มง่ายขึ้นไม่ครับไม่ตรงกันข้ามทุกอย่างเลยฟาร์มก็ยากขึ้นเหนื่อยขึ้นเพราะว่าด้วยความที่เราได้ของเยอะนะครับเราก็ต้องเอาของไปคืนให้กับครอบครัวเนี่ยเยอะเช่นกันโดยที่ผมจะต้องทำเงินไว้ให้เพื่อนใช้ในการ craft ข้าวแล้วก็ต้องทำเพน AED อะไรพวกนี้ไว้ให้เพื่อนใช้ในการเล่นกิจกรรมต่างๆซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะแต่ก็ผมเต็มใจที่จะทำให้นะเพราะว่าเราได้ของเยอะเราก็ต้องตอบแทนหน่อยนะครับและชีวิตช่วงนี้ของผมเนี่ยมันก็จะวนลูปกับการฟาร์มถ้าเป็นส่วนใหญ่นะอาจจะมีแวะไปเล่นกิจกรรมบ้างปะปายแต่ก็ไม่ค่อยได้อะไรกลับคืนมาสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวถ้าถามว่าผมเกลียดอะไรในการฟาร์มมากที่สุดต้องตอบเลยครับว่ามันคือตกปลานั่นเองถึงแม้ว่ามันจะ auto นะแต่มันเป็นอะไรที่โคตรเสียเวลาเลยครับถ้าเริ่มตกนะใช้เวลาไม่ต่ำกว่าประมาณแบบเกือบชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงเลยนะไม่โคตรเสียเวลาแต่มันก็ฟาร์มตกต่อรอบเนี่ยผมได้ประมาณรอบละเกือบแสนนะประมาณ 60,000 70,000 ประมาณนี้ มันก็ขึ้นจากเดิมมาไม่เยอะนี่หว่า โอเคแต่ก่อนที่ผมจะเอาทุกอย่างไปขายนะผมก็ได้มีการมาแต่งตัวใหม่ให้เหมือนกับคนในครอบครัวผมนะเพื่อที่เราเนี่ยจะไปเล่น airdrop ประชาชนกันซึ่งกลุ่มที่เราจัดไปเนี่ยจะมีกันทั้งหมด5คนซึ่งเยอะขนาดนี้เนี่ยถามว่าได้ airdrop ไหม ไปดูดีกว่า
ไม่ใช่พวกเรา
แล้วจะจาร์ดเพื่อนไปสักตอนไหนวะ
เต็มแขนเพื่อน
ไปล้นซะด้วยเพื่อนเราอ่ะเออ
ไปล้นด้วย จะตีกันกี่โมงเอาเอง
เออใจเย็นจี๊บ เลือดร้อนซะด้วย เบอร์เกอร์
ว่า
รองเท้าน่ารักอะซื้อมาจากไหนวะ
ลาซาด้าเพื่อน
โอ้โห คู่เท่าไหร่
โอ้โหวิ่งไปนึกว่าจะเปิดเขาแม่งวิ่งกลับมา
<laughs> หนูพี่เสื้อขาวนั่งอยู่ขอบวงอะ
เฮ้ยมันเอาแล้วเหรอเอาเอาอีก
ยัง
จี๊ดจี๊ดจี๊ด
อะไรมึงเนี่ย พร้อมซ้ำ
ก่อนนะ
กู กด F9 รออุ้มศพด้วยนะ
สวย
สวย
ดำ
ถอย
เพื่อน
หนึ่งเพื่อน
มาถอยมา
สวยเพื่อน เสื้อขาวตีนอยู่นะ
ใจเย็นรอเขาตีไป
เออรอก่อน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 รอมึงเห็น
รอหมด
นี่
แสดงไหม
ไปเลยไปเลย
จะไม่เล่นเหรอเล่นดิ
ลองหัวเพื่อน โทษพี่
พี่ผมขอโทษพี่
ตายหนึ่งเพื่อน
ก็ตามที่เห็นครับก็ไม่เป็นไรแล้วกันถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกันเพราะว่าหลังจากที่เราเจอเรื่องอัปยศอันนั้นไปนะตอนนี้เนี่ยผมก็มีรถ300โลใช้แล้วก็มีเรื่องดีๆเข้ามาในตัวเนาะถ้าถามว่ามันมาจากไหนเนี่ยมันมาจากการที่ 2-3 ชั่วโมงที่แรกในเซิร์ฟเวอร์มีปัญหานิดนึงเข้าเซิร์ฟมาเขาเลยให้300โลชดเชยมา1วันนะซึ่งหลังจากนั้นหลังจากที่ผมได้300โลมาเนี่ยผมฟาร์มแบบฟาร์มบ้าเลยผมฟาร์มไม่หยุดฟาร์มทั้งวันฟาร์มทั้งคืนเลยแหละแล้วผมก็ฟาร์มอย่างนั้นจนมันเนี่ยใกล้ที่จะหมดเวลาและสลับรถโลผมก็เลยทำการวนมาที่เลเบลเพื่อที่จะมาดูของขึ้นอาวุธนะว่าผมเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างเพื่อที่จะเปลี่ยนจากไม้เบสเป็นไม้พูนะเพราะว่าไม้พูสีชมพูที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยมันเป็นแบบเช่า3วันที่เซิร์ฟเขาให้มาซึ่งเองไม่นานมันก็คงหมดแล้วผมก็เลยมาเตรียมของไว้เพื่อที่จะ craft ไม้พูอีกอันหนึ่งที่เป็นถาวรของผมมาแล้วก็ทำการวนไปรับ quest รายวันเพื่อเอาไปทำบ้างนะซึ่งอันนี้คุ้มมากๆและหลังจากนั้นก็มีแวะอู้ไปเล่นกิจกรรมนิดหน่อยก็แต่ก็ตามภาพนั่นแหละครับเฮ้ยจริงๆผมไม่ได้กากนะเว้ยเพื่อนจริงๆเพื่อนๆเชื่อไหมเนี่ยว่าจริงๆผมไม่ได้กากนะ ทุกคนเชื่อผมไหมนี่ ช่างมันนะครับเรื่องกิจกรรมปล่อยๆมันไปหลังจากที่ลดโล300โลผมหมดวันไปผมก็เริ่มที่จะมองหาธุรกิจใหม่ๆนะอะไรที่มันสามารถทำให้ผมได้ตังค์และมันสบายกว่าการที่ผมต้องฟาร์มรอบเมืองเสียเวลามากขนาดนี้และตอนนี้กำลังคิดอยู่ผมก็เลยปิ๊งมาหนึ่งอาชีพครับซึ่งมันเป็นอาชีพที่ผมเคยทำในประเทศเก่าที่ผมเคยไปเล่นนั่นก็คือการเป็นเชฟนั่นเองพอคิดได้อย่างนี้แหละผมเลยทำการไปฟาร์มจำได้ไหมครับว่าผมบอกว่า3อย่างที่มันสำคัญสำคัญเนี่ยคืออะไรที่ให้คุณผู้ชมจำไว้มันก็คือวัตถุดิบในการ craft ข้าวเองผมก็เลยทำการวนฟาร์มแค่3อย่างนี้นะฟาร์มฟาร์มฟาร์ม craft ข้าว craft ข้าว craft ข้าวแล้วก็เอาไปขายครับซึ่งการขายข้าวของผมก็จะเป็นการโพสต์รูปลงบน Twitter ซึ่งเดี๋ยวผมเอาให้ดูว่ารูปที่ผมทำมาเนี่ยเป็นยังไงนี่เป็นยังไงครับเพิ่มความน่ากินขึ้นแบบ 99.99% เลยแหละ แล้วก่อนที่จะเริ่มธุรกิจผมก็ได้มีการไปขอพรกับเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นี้นะว่าให้แบบขอให้ลูกช้างขายข้าวได้เยอะๆด้วยเถิดแล้วก็ไม่น่าเชื่อครับ ไม่มีคนซื้อเลยเอ้ยไม่ใช่ มีคนซื้อแบบเยอะอยู่นะ โพสไปเงียบเชียไอ้เหี้ย มีข้อความมามีข้อความมา โอ้รับ10 จานโอ้ โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ถือว่าเขาเป็นลูกค้ารายแรกลูกค้าเราคือพระเจ้าไม่ว่าเขาจะเอากี่จานก็ต้องเคารพเขา กูครับมาตั้งเยอะโอ้โหและดูไม่ให้ไปส่งวอร์โซนจากจานละ 2,500 เลยกูคิดจานสัก 4,000 ซะมั้งเนี่ยไปสักไกลเลยเวนเป็นตัวปากรับคำเขาแล้วก็ต้องไปส่งสักหน่อยครับโอเคเริ่มจากทำการแบกข้าวออกมาจากตู้นะเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงก่อนแล้วเดี๋ยวออกไปส่งที่วอร์โซนกันโอ้โหชาติไหนจะถึงวันนี้เป็นรถโลมก็ช้าพอทนอยู่แล้วนี่มึงจะพังอีกโอ้รอไปเถอะน้องข้าวบูดก่อนพอดีพี่บอกเลยเฮ้ยมาอย่างน้อยกูก็แบกสังขารตัวเองจะมาถึงจนได้แล้ววะแต่กูขอดูหน้ามึงหน่อยสิถ้ามึงเป็นประชาชนเดี๋ยวกูจะตบไม่เลี้ยงเลยพี่ขอโทษครับเป็นแก๊งก็ไม่บอก
รอแป๊บนะพี่
ได้
เขาคนสั่งเขากำลังวิ่ง
ได้ครับได้
เชฟครับ
ฟาร์มมันตายเงินมันก็ไม่มีนะมันต้องฟาร์มเงินก่อน
ครับ 491ครับ 25,000อุ้ยโทษครับโทษ
แต่ได้ราคาดีจริงๆ เดี๋ยวแต่งเต็ม
ขอบคุณครับ
พี่นี่ทำตลอดเลยไหมพี่
ทำตลอดพี่ทำตลอด
อันเล่นเล่นแกงมาครับพี่
ยังครับยัง
พี่แบบพี่มาเป็นเชฟแก๊งผมไหมพี่
อุ้ยเอาดี
<laughs> หาคนทำข้าวเฮียไม่มีใครทำข้าวขายเลย
ผมทำตลอดในหุ้นกับเพื่อน
อ๋อได้ครับ
ได้
ขอเบอร์ไว้นะครับเดี๋ยวไว้โทร
ใช่ครับ5184
ชื่ออะไรครับพี่
SuperJeed พี่แต่พี่เมมเสร็จพี่กดโทรมาแล้วแต่ผมเมมไว้รับข้าว
ไปนะ
ติดไหมเฮีย
ติดพี่ติด
ครับชื่อเฟิร์นนะครับ
โอเคครับได้ครับ
ครับครับ
นี่แค่ขายครั้งแรกเองนะครับได้จะโดนชวนเข้าแก๊งซะแล้วแสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมไปขอพรมาเนี่ยเขาประทานพรให้กับผมใครที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจในประเทศนี้เนี่ยก็อย่าลืมไปขอพรกันด้วยนะศักดิ์สิทธิ์จริงๆและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆแต่ก็จะเป็นจำนวนแบบเล็กๆน้อยๆอย่างประมาณ14 15 5 6 จานอะไรพวกนี้ซึ่งถ้าถามว่าได้เยอะขนาดนี้ทำไมผมยังไม่รวยอีกทำไมเงินผมยังไม่ไปแตะ 1M อีกก็เป็นเพราะว่าผมทำหารกับเพื่อนนะครับครึ่งๆรายได้ทั้งหมดที่ได้มาก็จะเอาไปหาร2แล้วก็โอนให้กันนะประมาณนี้ก็เลยอาจจะแบบเงินขึ้นช้านิดนึงโอเคดูเหมือนว่าการทำธุรกิจของเราเนี่ยจะไปได้ดีแล้วเราลองมาดูในส่วนของการเล่นกิจกรรมมาบ้างดีกว่าครับว่ามันจะไปได้ดีตามกันหรือเปล่ามาครับ airdrop ฉายเดี่ยววันนี้ขอเสนอตอนได้ไม่ได้ไม่รู้มาดูกัน
เอาแม่งเลยไป
เอาคนละตัวเลย มาต่อจากนี้ผมขอพาแล้วกันแล้วดูช็อตนี้ครับวัดกันไปวัดกันมาวัดความมึนหัวแข็งนะว่าใครเนี่ยจะหัวแข็งมากกว่ากันหัวตอนนี้ในใครแตกก่อนนี่คือแพ้ไปเลยนะแล้วฟาดมาสวนจังหวะนี้เซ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 ยังไงเซยังไงหาหมูอ่ะด้องซะแล้วละโอ้อะไรวะเนี่ย เก็บมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาถ้าผมลุกขึ้นมาได้เมื่อไหร่พลาด ไม่หยุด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 หนีชุบอ๋อออกนอกวงไปซะแล้วแล้วก็ไม่รู้ทำไมนะใน airdrop ลูกนี้นะผมกดหัวแข็งแล้วมันแข็งมากๆแข็งกับแข็งโป๊กแข็งเป็นก้อนหินเลยอาจจะเป็นเพราะว่าผมเก่งหรืออาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมไปขอพรมาหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะแต่ผมว่าผมเก่งว่ะ โอ้ยดูช็อตนี้ครับโป้งไปให้ทีนึงคมๆครับ แล้วช็อตนี้หัวแข็งขนาดนี้แล้วใครจะวัดด้วยได้ล่ะครับ โอ้โห ได้ดอก ขอบคุณพระเจ้าไอ้ ได้ดอกเว้ยตอนนี้ขออนุญาตไม่ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะขอบคุณฝีมือตัวเองดีกว่าที่โหดได้ขนาดนี้อุ้ยและเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะทำอะไรก็ลุกไม่หมดมีคนโทรมาสั่งข้าวอีก100 จานนะ ฮัลโหลครับ
โหลครับพี่ได้ยินยัง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
พี่ขายข้าวจานละ2,500ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ไอ้ซูต่อดิเอาเท่าไหร่ครับเอาเท่าไหร่
เอาสองจานครับ
สองจานใช่ไหมได้ได้ อยู่ไหนอยู่ไหน
พี่ มีเท่าไหร่ครับ
เบียร์มีอยู่200
เขามีอยู่200
100เนาะ
ใช่พี่เป็นบอกว่าเอามา100พี่จานละ2,500นะ
ใช่ใช่ใช่ทั้งหมด250,000นะครับ
ร้อยหนึ่ง250,000ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เจอกันที่ไหนครับ
เบลล่างก็ได้ครับเบลล่างก็ได้
รถโลอยู่ไหน อ่าอ่าอ่า
เลเวลล่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่แล้วเขาบอกว่าให้รอที่เลเบลโอเคแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไอสายนี้มันไม่ได้มาเอาข้าวจากผมนะผมก็ไม่อยากจะใช้คำว่าเขาบิดหรอกแต่ก็โทรไปไม่รับ พิมพ์ไปไม่ตอบ เลือกที่จะโทรมา confirm ขนาดนี้แล้วก็ถ้าจะยกเลิกก็พิมพ์มาบอกหน่อยก็ได้ไม่ใช่อยู่ๆหายไปแบบนี้มันเสียความรู้สึกแล้วก็มันก็เสียเวลามากผมนั่งรอที่เลเบลล่างครึ่งชั่วโมงโอเคแต่ไม่เป็นไรครับ mood คลิปมันเสียหมดโอเคผมขอแบบหงุดหงิดแค่นี้แล้วกันโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปต่อเราไปขายข้าวต่อดีกว่าโอเคเริ่มตอนนี้เนี่ยมันจะมีผู้หญิงนะโทรมาสั่งข้าวกับผมนะบอกให้มาส่งที่อ้อยผมก็เลยบึ่งรถมาอย่างไวเลยเพื่อที่จะมาส่งข้าวแล้วคุณผู้หญิงคนนี้ก็ปิดยอดไปที่ 35,000 ครับผม โดยอันนี้ก็จะเป็นการขายแยกของผมคนเดียวที่ไม่ได้รวมกับธุรกิจของเพื่อนนะ เพราะว่าถ้าบางคนสั่งแบบทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยผมก็จะเอาของส่วนตัวผมที่เอาไว้กินเองอะนะเอาไปขายแทนนะโอเค แล้วต่อจากนั้นมาไม่นานก็มีพี่ชายคนหนึ่งที่มาขอซื้อข้าวจากผม ซึ่งพี่ชายคนนี้ก็ปิดยอดไปเยอะมากๆ เป็นยอด 50,000 บาท ซึ่งอันนี้จะไปรวมกับของเพื่อนผม ซึ่งผมก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 25,000 แล้วก็ต้องโอนให้เพื่อนผม 25,000 แบบหารครึ่งนะครับ และนี่ผมก็เขียนใส่โทรศัพท์ไว้เลยนะว่าต้องโอนเท่าไหร่บ้างข้าวเหลือเท่าไหร่บ้างจะได้กันลืมด้วย แล้วก็ยอดในบัญชีทั้งหมดของผมที่หักของเพื่อนออกไปแล้วด้วยนะ ก็จะเหลือประมาณแบบ 900,000 กว่าๆซึ่งคลิปนี้มันนานมากๆและมันยังไม่จบสักทีผมก็เลยไม่รอลูกค้าแล้วก็เลยไปฟาร์มรอบเมืองด้วยตัวของตัวเองเลยนะ แล้วก็ไปขายที่ Eco แล้วก็เอาเงินไปเก็บธนาคาร และตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมล้านก้อนแรกที่ได้ในเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟนี้โอ้โห ถ้าเรารู้จักที่จะหาลู่ทางในการทำมาหากินเนี่ยยังไงเงิน1 ล้านก็อยู่ไม่ไกล แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้และอยากให้มี EP ต่อไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์คนให้1ไลค์แล้วก็ดูคลิปจนจบ ใครได้ดูจนจบอย่าลืมพิมพ์ว่าดูจบแล้วแล้วก็ตามด้วยความรู้สึกที่ได้ดูคลิปกันด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันยาวมากๆแล้วขอบคุณมากๆสำหรับที่การดูจนจบนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปนะครับบ๊ายบาย see you จุ๊บ